คุณติ๊กโนนนะคะเนาะคุณติ๊กติ๊กพี่ติ๊กติ๊กนะคะเนาะสวัสดีจ้านะคะเนาะพี่ติ๊กติ๊กนะคะเนาะแล้วก็ ยอดวิวเยอะๆนะคะเนาะปังๆกันทุกคนนะคะเป็นกำลังใจให้ทุกท่านเหมือนกันนะคะเนาะขอบพระคุณมากเลยนะคะทุกทุกคนจ้านะคะเนาะก็ทักทายกันนะคะเนาะฤทัยเทพก็มาให้การรับชมขอบคุณนะครับน้องชายคิวอย่างเดียวนะคะเนาะทุกที่เนาะสวัสดีค่ะทุกคนในห้องไลฟ์จ้านะคะเนาะเจ๊ทองสุขก็ทักทายทุกท่านนะคะก็ติดหลายเดือนเลยพี่สุปัญญาใหม่ไปใหม่มาใหม่อะไรโอ้ย จนจนจะปิดแล้วอ่ะพูดง่ายๆเป็น พูดง่ายๆคือโทรศัพท์ที่เขาไอ้นี่เนาะเขาเขาก็จะมีรูปหัวใจออกมาวิ่งสวยนะคะเนาะอันนี้มันไม่มีนะ ขอบคุณนะคะ พี่ติ๊กก็เป็นพี่สาวอีกท่านหนึ่งนะคะเนาะเป็นพี่สาวที่รู้จักกันดีนะคะเนาะก็รู้จักกันมาหลายสิบปีแล้วค่ะเนาะ รสชาติมันก็จะ ขมๆหน่อยนะคะเนาะมันจะมีมีเม็ด มีนะคะเนาะคุณอภรก็ สวัสดีคุณคิดฮอดตลอดเวลาสวัสดีครับผมคุณคิดฮอดนะคะเนาะคุณอุไรก็สวัสดีค่ะคุณประยามาทักทายเพื่อนได้นะคะเนาะเพราะว่าตอนนี้เรา อยู่ในเส้นทางนี้เราต้องทักทายเพื่อนเยอะๆนะคะเนาะ เพื่อนเยอะนะคะเนาะแก้วแหวนเงินทองนะคะเนาะ มากมายนะคะเนาะทุกท่านทุกคนนะคะเนาะกิจการขายดีนะคะดิบดีทุกท่านทุกคนนะคะ โดนพัดลมยิ่งไอเออเอาเข้าไป เหมือนแบบเคลิ้มไปเลยอ่ะจริงๆนะน้องนิดเคยแล้วนะคะน้องนิดก็เลยต้องหาอะไรสักอย่างก็หาอะไรก็ได้นะคะเนาะ วันนี้น้องนิดก็ได้ แต่เช้าเนาะแต่เช้าน้องนิดก็ได้ไปทำบุญหนึ่งแล้วนะคะเนาะอาทิตย์หนึ่งแล้วแต่อาการอย่างอื่นนะดีขึ้นแล้วดีขึ้นแล้วเหลือแต่ I love you อย่างเดียวนะคะเนาะ เช้าเช้าเนาะอากาศเย็นๆโอ้โหได้ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดี เอ ไอ สวัสดี Facebook สวัสดีแอดมินเพจของ Facebook นะคะมารุ่นเก่าๆที่ เราได้ยินกันทุกวันนะคะเนาะพูดง่ายๆเนาะ ก็ขอบคุณมากนะคะขอบคุณทุกกำลังใจนะคะหาหาหาของกินอีกแล้วแป๊บนะคะแป๊บเนาะ ขอบคุณเจ๊มากเลยนะคะเนาะเป็นผู้ใหญ่ที่ ใจดีมากนะคะเนาะถ้าใครรู้จักเจ๊นี่จะรู้เลยว่าเจ๊เป็นคนใจดีมากนอนก่อนเด้อจ้าจ้า ค่ะค่ะเชิญได้เลยพี่ขอบคุณหลายๆเป็นกำลังใจจ้าขอบคุณมากขอบคุณมากเก่าน้องนิดยินดีต้อนรับนะคะทั้งสองท่านนะคะเนาะขอบพระคุณมากเลยค่ะก็แวะมาให้กำลังใจกันขอบคุณมากเลยค่ะพี่ขาสวัสดีจ้าคุณคุณวัน นั่นแหละน้ำอุ่นอีกนะคะเนาะกินโอ้โหคือพูดง่ายๆคือกินพวกนี้ตลอดเวลาเลยนะคะเนาะคุณอุไรก็สวัสดีค่ะคุณ
น้องนั้นต้องทำงานหนัก เมื่อไม่มีจะรัก
เนาะภาษาอังกฤษเนี่ย อ่านบ่เป็นเด้อค่ะเด้อ คุณ เค โอ เอส โอ แอล อะไรเนาะ ทักทายนะคะเนาะไม่ต้องไปหวงคอมเมนต์นะคะเนาะไปทักทายทุกคนนะคะเนาะ จนจนพ่วงไม่ได้จนถึงไม่เขาไม่ให้พ่วงถึงไม่พ่วงอันนี้จริงๆน้องนี่ทำแบบนี้จริงๆนะคะอุ่นค่ะเนาะ อบอุ่นเหมือนเดิมนะคะเนาะคุณแม่ก็ส่งกำลังใจให้นะคะขอบคุณมากค่ะขอบคุณมากค่ะคุณแม่ค่ะขอบคุณนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจที่ฝังแล้วนะคะเนาะเราก็หมดห่วงแล้วนะคะเนาะ ขอบคุณนะคะขอบคุณเพื่อนๆขอบคุณพี่ๆทุกท่านทุกคนนะคะขายดิบขายดีนะคะเนาะดิบดีกันทั่วหน้าเลยนะคะเนาะทุกท่านทุกคนเนาะ เดี๋ยวร้องเพลงร้องเพลงเรียกเรียกเพื่อนๆก่อนนะคะเนาะเดี๋ยวเพื่อนๆก็เข้ามานะคะเนาะขอบคุณนะคะขอบคุณว่ากันไปนะคะเนาะในแต่ละวันนะคะต้องส่งงาน เปิดบ้านนะคะเนาะทักทายเพื่อนๆนะคะเนาะมีปฏิสัมพันธ์พี่ไปซ้อมรำด้วยเหรอคะ ไปซ้อมรำงานอะไรคะมาส่ง ใจด่วนเลยจ้าขอบคุณค่ะขอบคุณมากขอบคุณมากก็พักเหนื่อยก่อนนะคะขอบ ทุกคนค่ะ เพื่อนเก่าๆก็มีนะคะเนาะที่มาทักทายกันทุกวันก็มีนะคะเนาะก็ขอบคุณทุกท่านด้วยนะคะเนาะที่มา ตรงนี้ก็บอกผิดบอกถูกเนาะบอกวันที่ผิดนะคะเนาะ แค่นี้นี่ก็ดีใจแล้วนะคะเนาะสวัสดีจ้าทุกคนในห้องไลฟ์นะคะพี่หลุนนะคะทักทายเพื่อนนะคะวันนี้เพื่อนเยอะออกไป ไหว้สักการะนะคะเนาะมันก็เป็นความเชื่อเนาะ บางท่านก็พอไปไหว้เสร็จปุ๊บก็ต้องกลับไปอีกนะคะจริงๆอันเนี้ยอันนี้เนาะ อันนี้ผ่านหรือยังคะผ่านหรือยังเราก็ตอบได้ เต็มปากเลยว่าเรายังไม่ผ่านค่ะยังไม่ผ่านก็ ไม่ผ่าน <laughs> ขอบคุณค่ะคุณประหยัดนาบำรุงนะคะเนาะขอบคุณที่มาเป็นกำลังแรงใจให้นิดนะคะแล้วก็ คุณอภรมาส่งมอบให้กันเนาะ ก็ขอบคุณมากค่ะขอบคุณมากเนาะ ผลไม้มีอะไรมานั่งขบเคี้ยวโอ้มีอยู่สิเนาะมีมีน้องนิดลืมเอามาเห็นไหม <laughs> มีค่ะมีแป๊บนะคะ <laughs> ไปให้น้องนิดจ้าโอ้ขอบคุณมากค่ะตะนวลขอบคุณค่ะ ก็นั่งร้องเพลงไป น้ำมันอยู่ในตุ่มมันไหลออกนะคะเนาะเพราะฉะนั้นเราก็ต้องหาวิธีนะคะเนาะทำยังไงนะคะเนาะเราจะได้เพิ่มเติมมา ยังขึ้นเวทีอยู่นะคะเนาะยังยังยังไลฟ์สดเหมือนน้องนิดก็ทิ้งเวลาไว้นะคะเนาะบอกเวลากันด้วยเนาะน้องนิดจะได้แบ่งเวลา ทักทายนะคะเนาะไม่ต้องไปหวงคอมเมนต์นะคะเนาะไปทักทายทุกคนนะคะเนาะ จนจนพ่วงไม่ได้จนถึงไม่เขาไม่ให้พ่วงถึงไม่พ่วงอันนี้จริงๆน้องนิดทำแบบนี้จริงๆนะคะนึกได้ไป ซื้อไว้ตอนเช้า ลืม ลืมเลยค่ะลืมเลย พอดีมัวแต่ ไปทำงานข้างนอกขึ้นกลางคืนก็ได้ยาวไปเลยนะคะเนาะ สองชั่วโมงยาวนะคะเนาะ ขอบคุณนะคะขอบคุณมากเลยค่ะขอบคุณมากมากอย่างหนึ่งอ่ะ จริงอันเนี้ยอย่างเดียว อย่างเดียวนี้ไม่นั่นแล้วไม่นั่นแล้วนะคะเนาะ ทำงานหน้าเดียวไม่ได้ มีเพื่อนเข้ามาให้กำลังใจตลอดนะคะน้องนิดก็ขอบคุณมากเลยนะคะเนาะขอบคุณ เอ ไอ ขอบคุณ Facebook ขอบคุณเพื่อนๆนะคะเนาะสิ่งนะคะ ขอบคุณเนาะเปิดมาก็ยินดีมากเลยค่ะขอบคุณมากค่ะคุณรัชนีขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะก็นี่แหละเนาะ อันนี้จริงๆนะ ไม่ได้พูดโอเวอร์นะคะอันนี้เรื่องจริงดีใจ ดีใจที่เราเอาฉันพ่วงเม้นไปแล้ว ของนิดน้องนิดยังอ่ะยังยังน้องนิดยังเป็นน้องพี่อีกหลายปีนะคะเนาะ โอ้ยใกล้เกษียณแล้วตัวไหนพี่ เนาะ ใกล้แล้วใกล้เกษียณนะคะเนาะเปิดบ้านมาก็อบอุ่นมากเลยนะคะเนาะขอบคุณมากเลยขอบคุณ เอ ไอ นะคะเนาะที่ส่งกัลยาณมิตรที่ดีนะคะเนาะมาให้น้องนิดขอบพระคุณมากเลยอ่ะ เราพิมพ์ภาษาไอ้นี้มาแล้วเขาก็จำหมดเลย คุณโกศลนะคะเนาะคุณโกศลคุณชื่อลุ้นนะคะเนาะขอบคุณมากนะคะทุกท่านทุกคนเนาะขอให้คลิปปังๆนะคะแตกแสนแตกล้านวิวนะคะทุกท่านทุกคนนะคะเนาะนี่แหละ ถ้าเราได้ขนาดนั้นอู้ วันที่น้องนิดเดินทางก็ยังทำงานอยู่นะคะเนาะน้องนิดก็จะลาช่วงบ่ายเนาะลาช่วงบ่ายแล้วก็จองรถตัวเองแล้วนะคะเนาะมาเปิดค่าการมองเห็นให้ตัวเองก่อนนะคะเนาะไม่ว่าเราจะทำอะไรนะคะเนาะงานของเราก็ต้องส่งนะคะเนาะคลิปสั้นคลิปยาว <laughs> เป็นคนที่ ชอบกินมาก เนี่ย ชอบกินไม่ว่าจะเรื่อง งานเพิ่ม ไม่ว่าจะเรื่อง เนาะหารายได้พิเศษนะคะเนาะ ไม่งั้นเราก็อยู่ตอนนี้เนาะผู้หญิงเราก้าวไปพร้อมผู้ชายนะคะเนาะ ก็คือพูดง่ายๆคือทุก